สวัสดีพี่ๆน้องๆผู้เลี้ยงสุกรทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันในช่องนักล่าประสบการณ์ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่พบได้บ่อยในการเลี้ยงหมูในช่วงฤดูร้อนกันนะครับ ภาพในวิดีโอนี้ส่วนใหญ่เป็นเพียงบรรยากาศของการเลี้ยงหมู เนื้อหาจะอยู่ในคำพูดบรรยายของผมเองนะครับ และปัญหาที่คนเลี้ยงหมูมักจะพบในช่วงฤดูร้อนที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ จะมีด้วยกันสี่ปัญหาดังนี้นะครับ หนึ่งจะเป็นปัญหาลมแดดหรือ heat stroke นะครับ สองจะเป็นปัญหาสุกรขุนน้ำหนักไม่ขึ้นหรือน้ำหนักขึ้นช้านะครับ สามจะเป็นปัญหาการผสมติดต่ำหรือผสมไม่ติดนะครับ ในช่วงฤดูร้อน ส่วนปัญหาที่สี่จะเป็นปัญหาการท้องเสียหรือถ่ายเหลวในช่วงฤดูร้อนนะครับ จะเป็นยังไงไปฟังกันนะครับ ครับและสำหรับปัญหาที่หนึ่งนะครับ เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในฤดูร้อนนะครับ นั่นคือปัญหา heat stroke มักเกิดจากอากาศที่ร้อนในช่วงเวลากลางวัน หมูจะมีอาการตัวแดง หายใจทางปาก หอบเหนื่อย หายใจถี่ๆ หากไม่ทำการลดอุณหภูมิร่างกายของสุกรลง ร่างกายสุกรจะสะสมความร้อนจนมากเกินไปจนเกิน สี่สิบเอ็ด องศา หากเกิน สี่สิบเอ็ด องศาจะเกิดอาการชักกระตุก หมดสติและถึงแก่ชีวิตเฉียบพลันได้ มีวิธีการป้องกันดังนี้นะครับ หนึ่ง คือหมั่นสังเกตอาการของสุกรอย่างสม่ำเสมอ สอง คือเช็คอุปกรณ์ให้น้ำให้ทำงานได้ปกติอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ สาม จะเป็นการลดอุณหภูมิภายในโรงเรือนในบางช่วงเวลาที่มีอากาศร้อนของวันนะครับ สี่ จะเป็นการหมั่นเช็คแรงดันและอุณหภูมิของน้ำที่สุกรดื่ม ให้มีอุณหภูมิปกติอยู่เสมอนะครับ หากสุกรที่เพื่อนๆพี่ๆเลี้ยงอยู่มีอาการดังกล่าว มีวิธีการรักษาเบื้องต้นดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คือลดอุณหภูมิร่างกายของสุกรลงโดยการเช็ดตัวด้วยผ้าหมาด ไม่ควรรดน้ำกระทันหันนะครับ จะทำให้อุณหภูมิของร่างกายสุกรนั้นปรับไม่ทันนะครับ อาจส่งผลให้เกิดอาการช็อกหรือมีอาการหนักขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ สอง คือแยกสุกรออกจากบริเวณที่มีความแออัด ให้ห่างจากสุกรตัวอื่น ให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ สุกรจะได้หายเร็วขึ้นนะครับ ปัญหาที่สองจะเป็นปัญหาของสุกรขุนนะครับ ที่จะพบได้บ่อย นั่นคือปัญหาสุกรขุนน้ำหนักขึ้นช้านะครับ สาเหตุเกิดจากอากาศที่ร้อนทำให้สุกรกินอาหารได้น้อยลง และหอบเหนื่อยง่าย มีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นดังนี้ครับ หนึ่ง ควรมีน้ำสะอาดให้สุกรดื่ม อย่างเพียงพอต่อวันนะครับ สอง ลดอุณหภูมิภายในเล้าให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อ่างน้ำ หรือการเปิดสปริงเกอร์รดหลังคา หรือแม้แต่การเปิดพัดลมให้สุกรก็ตามนะครับ สาม คือเช็คแรงดันน้ำให้เหมาะสมแก่การกินนะครับ ไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป จะทำให้สุกรกินอาหารได้มากขึ้นนะครับ ข้อที่สี่ ลดจำนวนสุกรต่อคอกลง เพื่อลดความแออัดและให้สุกรมีพื้นที่ต่อตัวเพิ่มมากขึ้นครับ ปัญหาที่สามเป็นปัญหาของสุกรกลุ่มพ่อแม่พันธุ์นะครับ นั่นคือปัญหาการผสมติดลดลงนะครับ หรือผสมไม่ติด เนื่องจากอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นในช่วงกลางวันนะครับ ไม่เหมาะแก่การอยู่รอดของตัวน้ำเชื้อนะครับ และอากาศที่ร้อนยังส่งผลให้พ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เครียดนะครับ จึงทำให้อัตราการผสมติดต่ำและคุณภาพของน้ำเชื้อก็ต่ำลงด้วยครับ วิธีการแก้ไขปัญหามีดังนี้ครับ หนึ่ง ให้เลือกเวลาผสมในช่วงที่มีอุณหภูมิไม่สูง หรืออุณหภูมิไม่ร้อนจนเกินไป เช่นตอนเช้าก่อน เก้าโมง หรือตอนเย็นหลัง สิบแปดนาฬิกาไปแล้วนะครับ แต่หากไม่สามารถทำได้ให้อาบน้ำทำความสะอาดแม่สุกรเพื่อลดอุณหภูมิก่อนทำการผสมสัก สามสิบ หรือ สี่สิบ นาทีนะครับ ก่อนทำการผสมหรือรีดน้ำเชื้อนะครับ และปัญหาที่สี่จะเป็นปัญหาสุดท้ายที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของสุกรเล็กหรือสุกรเพิ่งหย่านมนะครับ นั่นคือปัญหาท้องเสีย อุณหภูมิที่สูงขึ้นในระดับที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับ จะทำให้อาหารหรือนมที่ใช้แล้วสุกรกินไม่หมดในคราวเดียว จะบูดเน่าเสีย เมื่อสุกรกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการท้องเสียขึ้นอีกนะครับ วิธีการแก้ไขของปัญหานี้คือ ควรสังเกตและให้อาหารหรือนมในปริมาณที่เหมาะสมกับการที่สุกรจะกินหมดภายในครั้งเดียว และควรให้อาหารครั้งละไม่มาก แต่ควรเน้นความถี่ในการให้ ดังคำว่าให้น้อยๆ แต่ให้บ่อยครั้งนะครับ จะทำให้สุกรกินหมดภายในครั้งเดียว และอาหารจะไม่บูดเน่าเสียนะครับ แต่หากรักษาที่ต้นเหตุแล้ว สุกรท้องเสีย ยังมีอาการไม่ดีขึ้น ควรใช้การรักษาด้วยการใช้ยาจำพวกฆ่าเชื้อหรือปฏิชีวนะ ร่วมกับการเสริมวิตามินและเกลือแร่ป้องกันการขาดน้ำของลูกสุกรนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับประสบการณ์ที่ผมได้นำมาแชร์กันวันนี้ ถ้าหากมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆหรือชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ